โดยรวมโอเคแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ในการ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ครัวบ้านๆอาหารเหนือนะครับ จะพาท่านมาชม วิธีการปรุงส้านะครับ ส้าเนื้อวัวนะครับ ส่วนประกอบก็มีอย่างนี้นะครับ คือเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวนี่จะเป็น เนื้อสดนะครับ อันดับแรกก็จะมีเนื้อนะครับ อันนี้คือส่วนเนื้อนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไส้เพี้ยนะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า ผ้าขี้ริ้วหรืออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตับนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลือดนะครับ เลือดสดๆนะครับ เราจะเอาเนื้อตัวนี้ แล้วก็ พวกเครื่องในตรงนี้นะครับ ไปหั่นก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ บางๆนะครับ ส่วนประกอบมีอันนี้นะครับ คือเนื้อส่วนเนื้อนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ส่วนประกอบอีกอย่างนะครับ อันนี้คือ มะแขว่นนะครับ มะแขว่นแล้วก็อันนี้ตะไคร้นะครับ หั่นบางนะครับ หั่นซอยบางนะครับ แล้วก็จะมีทางเหนือเรียกหอมป้อมนะครับ หรือผักชีนะครับ แล้วก็จะมีต้นหอมนะครับ แล้วก็จะมี หอมแดงนะครับ หอมแดงหั่นนะครับ ซอยแล้วครับ สำหรับมะแขว่นถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักพี่ๆยังไม่รู้จักนะครับ อันนี้คือมะแขว่นครับ อันนี้คือมะแขว่นนะครับ ซึ่งจะหาซื้อได้ตามตลาดทางภาคเหนือนะครับ มะแขว่นครับ จะมีกลิ่นหอมครับ เป็นพืชป่านะครับ จะมีมากในจังหวัดน่านนะฮะเยอะแยะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ นี้เดี๋ยวผมจะเอา เนื้อพวกนี้ไปหั่นก่อนนะครับ แล้วก็ เอามาปรุงเดี๋ยวสักครู่นะครับ แล้วส่วนประกอบอีกอย่างก็คือมีเกลือนะครับ เกลือชูรสแล้วก็พริกป่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปรุงยังไงนะครับ ครับ ทีนี้นะครับ มาดูวิธีการปรุงนะครับ ต้องเอานะครับ นี่คือไส้เพี้ยครับ เราออกมาเทใส่หม้อในนี่เลยครับ ถ้า ท่านผู้ชมนะครับ อยากจะทำนะครับ ถ้ามาทางเหนือก็ มาซื้อที่ เขียงเนื้อนะครับ บอกเขาเลยว่าเป็นชุดลาบหรือว่าชุด ส้านะครับ เดี๋ยวเขา จะจัดให้นะครับเลยเขาจะเข้าใจนะครับว่าเป็นชุด ลาบหรือชุดส้านะครับ นี่วัวที่ได้นะครับ เรามาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ นี่นะฮะเป็นชิ้นเล็กๆครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือครับ เกลืออย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันเค็มครับ ค่อยๆใส่ทีละนิดครับ ผงชูรสนะครับ ใส่นิดนึงนะครับ พริกนะครับ พริกป่น อันนี้ผมคั่วเองครับ ใส่ลงไปครับ ความเผ็ดตามชอบนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ นี่เราไปย่างไฟกินได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อน ผสมก่อนนะครับ คลุกเคล้าก่อนนะครับ นี่เป็นเลือดครับ ครับ เอาใส่หมดเลยครับ เอาคนครับ อันนี้ก็เอาหมด ใส่หมดเลยครับ นะครับ มะแขว่นใส่เลยครับ มะแขว่นนี้เราตำก่อนนะครับ ตำให้ละเอียดครับ อันนี้เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้หั่นซอยบางนะครับ คนก่อนนะครับ จะมีกลิ่นหอมของมะแขว่นนะครับ โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะครับ ถึงจะให้รสกลิ่น ทั้งรสทั้งกลิ่นเข้ามาเลยครับ อันนี้ก็เป็นผักใส่ไปเลยครับ เค็มได้นะครับ พริกยังไม่พอครับ ต้องเพิ่มอีกนิดนึงครับ เพิ่มผงชูรสนิดนึงครับ ส้านี่ต้องเผ็ด แล้วก็ มีเค็มนะครับ เผ็ดเค็มให้ครบรสนะครับ ครับ เป็นเอาว่าเสร็จแล้วนะครับ พอดีเลยนะครับ เป็นส้าเนื้อวัวนะครับ เป็นอาหาร ที่นิยมกันมากในทางภาคเหนือนะครับ รสชาติอร่อยครับ อันนี้เป็นแบบดิบนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยาก ที่จะทานแบบดิบๆนะครับ ก็เอาไป คั่วในกระทะได้นะครับ เดี๋ยวจะดูวิธีการคั่วส้าให้อร่อยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะครับ ว่า ต้องใส่ ผักนี้ด้วยนะผักไผ่นะครับ ต้องใส่ด้วยครับ เมื่อกี้ลืมบอกสูตรไป ครับอันนี้เอาผักนี้หั่นใส่ด้วยนะครับ ทอจะผักนี้มันจะช่วยให้กลิ่นหอมขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้ผมหั่นไว้บ้างนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ครับ ทีนี้เราก็เอากระทะมาตั้งแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงครับ ให้เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาส้านี้ครับ ใส่ลงไปครับ การคั่วเราจะคั่วพอให้สะดุ้งนะครับ เราจะไม่ คั่วนานนะครับ พอมันสลดนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าคั่วนานๆเนื้อมันจะแข็งนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส้านะครับ เป็นส้าเนื้อวัวอย่างดีนะครับ อันนี้แบบดิบนะครับ แล้วก็อันนี้แบบสุกนะครับ โดนความร้อนแล้วครับ ทานอร่อยได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นอร่อยไปอีกแบบนะครับ ถ้าใคร สนใจก็ลองหาซื้อหาทำดูนะครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ผักเคียงก็จะมี กะหล่ำนะครับ มีใบบัวบกนะครับ ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ตอนนี้ ส้าเนื้อวัวนะครับ ก็พร้อมทานแล้วครับ อันนี้เป็นแบบดิบนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบสุก คั่วสุกนะครับผม แต่อันนี้ก็เป็นผัก กินกับ ซ่านะครับ ก็จะมีกะหล่ำปลีนะครับ อันนี้เป็นพลูคาวนะครับผม หรือว่าผักคาตองนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ใบบัวบกครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ในการ ทำซ่านะครับ สูตรเด็ดวันนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ทำไม่ยากครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็ ขอกำลังแรงใจในการ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม